ครับสวัสดีครับผม เช้าวันที่สิบสามตุลาคมหกสาม มื้อนี้ ได้พันเขาจาก ผู้กอง มาแต่ภูกระดึงครับผู้กองให้ เขา พันอย่างมากบ่ครับนี่พอดีท่าน
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ว่าซั้น
ข้าวไรเบอรี่ไปนะครับ พอดีท่านก็เป็นลูกอีสาน ท่านปลูกไว้ในกระถางหน้าบ้านพัก ของท่าน ถือว่าเป็นการปลูกบูชาด้วยครับ บูชาเขา อาจจะเป็น ย้อนแย้งกับ ตอนนี้อยู่เพราะว่าตอนนี้ เขาตั้งท้อง รอเก็บเกี่ยวแล้ว แต่ว่าผม ผมเพิ่งจะมาปักดำ ก็ถือว่า ทดลอง ครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับ อ่า ผมทำการตัดใบก่อนนะครับ เพื่อให้เขาคายน้ำนะครับเพื่อให้ต้นเขาคายน้ำ ครับ นี่ครับ ต้นกอหนึ่ง ผมจะใส่สาม สามกลีบกลีบต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับผมไปเลยครับ ตามมาชมกันเลยครับผม มาเบิ่งการเจริญเติบโต ของต้นพืชที่ผมปลูกนะครับนี่ฟักทองนะครับถั่วนะครับถั่วฝักยาวนี้ เมลอนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นคะน้าเห็ดหอมส่วนในกระถางก็เป็น
อืม พริก
พริกนะครับ ส่วน นี่ก็เป็น พริกในถุงกระสอบนะครับ ถือว่าการเจริญเจริญเติบโตได้ดีอยู่ นี่เป็นพริกกระถาง น้อยหนาพริกกระถางคะน้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งครับ บุ้งจีนครับ ถัดไปเป็นคะน้ากวางกวางตุ้งนะครับแล้วก็ มะเขือเปราะนะครับกระจ้อนกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายกระถาง ตัวนี้ก็เป็น กวางตุ้ง นี่ เมลอน เห็ดหอม มะม่วงน้ำดอกไม้ ในกระถาง ส่วนในถาดหลุมถาดหลุมนี่จะเป็นต้นอ่อนของ ขึ้นช่าย ส่วนนี้ก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอมในกระบะคะน้าเห็ดหอม หมากฝรั่งนะครับหรือหมากสีดาบ้านอีสานบ้านเฮาหมากสีดา ครับ
มีสองต้น
สองต้น ที่รีวิวไปแล้ว คลิป ที่สามที่สี่ ในช่องนะครับก็จะเป็นต้นหอมหอมแบ่ง จากในคลิปว่าบ่ใส่ดิน ก็เลยว่าบ่ใส่ดินมันบ่มีธาตุอาหารผมก็เลยเอาดินมาใส่ เอาดินมาใส่ทดลองนะครับทดลองมาใส่ดิน การเจริญเติบโตการงอกการเจริญเติบโตยากมากเพราะเอาดินมาใส่ เอาดินมาใส่
เสียยางไว้
ใช่เอาดินมาใส่เขาไม่มีธาตุอาหาร นี่ครับมารีวิวให้ท่าน พ่อแม่พี่น้องได้ เบิ่งได้ชมได้แง่งครับครับผม เมลอน แต่ว่ากวางตุ้งนี่ งามนะครับ ต้นกล้าคลิปนี้ก็รีวิวชนิดผักแล้วก็ ทำการปลูก ผักดำเข่าไรเบอรี่ ไว้เป็นพุทธบูชา สำหรับ องค์ในหลวง ของเรานะครับ ในวันค่าย วันสวรรคตของพระองค์ท่าน น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านครับ ผมสำหรับมื้อนี้ก็ ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมนะครับกินลิงกินลิงกินลิงกดกระดิ่งให้ผมว่สำหรับช่องพ่อใหญ่หัวแดงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ